ลนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติหวานเหมือนน้ำตาลเลย หวานเหมือนน้ำตาลธรรมชาติเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวไซลิทอลกับซูคราโลสนะคะ มีสารให้ความหวานสองตัวด้วยกัน แล้วสารให้ความหวานสองตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองจากทางอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยแน่นอนเลย แล้วก็มีการสรุปเอาไว้ให้นะคะว่า แอล-อาร์จินีน มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง สั้นๆ เราจะได้ทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วก็สามารถเอาไปพูดต่อได้อย่างง่ายๆนะคะ ทีนี้ตัวต่อไปเรามาดูกันในส่วนของตัว Chlorophyll Plus ค่ะ ซึ่งเราได้ทำการทดสอบตัว Chlorophyll Plus กันไปแล้วนะคะ ว่าเขามีคุณสมบัติที่จะช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกายนั่นเอง ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติหลักๆเลย ตอบได้สั้นๆภายในเวลาไม่กี่วินาทีหากมีคนถามนะคะว่า คลอโรฟิลช่วยอะไรได้บ้างล่ะ มันทำงานได้ยังไง แล้วทำให้สุขภาพดีได้ยังไง ก็ตอบได้เลยนะคะว่าช่วยดักจับสารพิษในเลือด ดักจับสารพิษในตับก็ได้ด้วย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานการจับออกซิเจนให้เข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็สร้างสมดุลให้กับระบบไหลเวียนเลือด และยังปรับสมดุลความเป็นกรดด่างให้กับร่างกายอีกด้วยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะบรรยายสั้นๆ พูดสั้นๆ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างนะคะ ก็คือคลอโรฟิลสกัดมาจากไหน หลายๆคนอาจจะได้รับคำถามนี้มานะคะ คลอโรฟิลสกัดมาจากพืชที่ชื่อว่าอัลฟาฟานั่นเอง อัลฟาฟาเนี่ยจะเป็นพืชที่มีรากอย่างลึกลงไปสู่ใต้ดินลึกมากนะคะ หลายฟุตเลยลึกมาก เขาบอกว่าการที่มันมีรากอย่างลึกไปสู่พื้นดินลึกๆเนี่ย ดินยิ่งลึกยิ่งมีสารอาหารเยอะ มันก็จะไปดักไปดูดเอาพวกสารอาหารที่มีประโยชน์ใต้ดินนะคะ ดูดเข้ามาเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นของตัวเอง แล้วเราก็ไปนำใบนำลำต้นเหล่านั้นมาใช้สกัดเอาสารคลอโรฟิลออกมานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคลอโรฟิลที่มีคุณภาพสูง จึงเลือกตัวที่เป็นต้นหญ้าอัลฟาฟาตัวนี้ อาจจะเรียกว่าเป็นต้นหญ้าหรือเป็นต้นถั่วก็ได้นะคะ เขาเป็นพืชตระกูลเดียวกัน หลากหลายสำนักอะค่ะ เขาก็จะอธิบายหลากหลายกันไป แต่เราใช้คำว่าพืชอัลฟาฟานะคะ ก็จะใช้คำนี้ส่วนข้าวบาเล่นะคะ ข้าวบาเล่แล้วก็ในส่วนของตัวบนค่ะ เป็นสารอาหารชื่อที่สำคัญเลยก็คือสกัด จริงๆมันมีสามตัวนะคะ จะมีใบหม่อน มีพืชอัลฟาฟา แล้วก็มีข้าวบาเล่ สามตัวด้วยกัน แล้วก็มีการเติมเอาสารอาหารที่ชื่อว่าโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินลงไปด้วย โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินคือคลอโรฟิลที่มีการดัดแปลงโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นคลอโรฟิลตามทั่วไป พืชผักเม็ดสีเขียวทั่วไปตามธรรมชาติเนี่ย มันไม่ละลายน้ำ ทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไม่ได้ นะคะ ก็เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความเก่งมากเลยของนักวิจัย เขามีการวิจัยแล้วก็มีการดัดแปลงโครงสร้างของเจ้าคลอโรฟิลล์อะค่ะ ให้กลายเป็นสารโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน เพื่อที่จะเข้าไปสู่ร่างกายแล้วดูดซึมได้เลยนะคะ ละลายน้ำได้ดูดซึมได้สังเกตได้ง่ายๆ พอเทคลอโรฟิลล์ใส่แก้วปุ๊บ มันก็ละลายเจือจางกลายเป็นสีเขียว ไม่ต้องมานั่งชงให้เหนื่อยนะคะ เพราะว่าละลายเรียบร้อยแล้วละลายง่ายมาก พอเข้าสู่ร่างกายก็สามารถดูดซึมได้เลยนะคะ โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินนะคะ จะระบุข้างฉลากไว้เลย ชื่อนี้เลยนะคะ โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน สารอาหารตัวคลอโรฟิลล์บางที่ที่เขาขายกันอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดจะใช้คำว่าคลอโรฟิลล์เฉยๆ ซึ่งถ้าหากไปเจอเนี่ยสันนิษฐานสังเกตได้เลยคลอโรฟิลล์เฉยๆ ไม่ละลายน้ำนะคะ ดูดซึมไม่ได้นะคะ แต่ของเราลงเอาไว้เลยนะคะว่าโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน อยู่ข้างฉลากชัดเจนเลยนะคะ ก็ตรงนี้ระบุเอาไว้ค่ะว่ามีโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีน้ำอัลฟาฟา มีน้ำบาเล่ มีน้ำมันเปปเปอร์มินต์ รวมตัวผสมกันอยู่ในนี้นะคะ จริงๆหลายคนถามค่ะว่ามันเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันประเด็นหนึ่งค่ะว่าหลายๆคนถามทำไมใส่น้ำมันเปปเปอร์มินต์ลงไปทำไมล่ะ มันดูไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันเลย น้ำมันเปปเปอร์มินต์หนึ่งเลยคือเพิ่มความสดชื่น รสชาติช่วยในส่วนของเรื่องเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ย มิ้นท์มีคุณสมบัติที่ช่วยขยายหลอดลมได้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นในเวลาที่เรารับประทาน และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ เขาเป็นน้ำมันใช่ไหมคะ ดังนั้นมีคุณสมบัติละลายวิตามินสี่ตัว สี่ตัวได้ด้วยก็คือ เอ ดี อี เค นั่นเองนะคะ ซึ่งวิตามินเหล่านี้เนี่ยเขาจะแฝงตัวค่ะ ใช้คำว่าแฝงตัวดีกว่า แฝงตัวอยู่ในน้ำอัลฟาฟากับน้ำบาเล่นะคะ พวกวิตามินเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ คนออกแบบผลิตภัณฑ์นี้เก่งมากนะคะ ต้องต้องยกย่องเขามากๆเลย เพราะว่าเขาใส่ตัวนี้มาเพื่อคุณสมบัตินี้ การที่ทานรับประทานน้ำอัลฟาฟากับน้ำบาเล่แล้วมันไม่ถูกขับออกจากร่างกายไป แต่มันดูดซึมพร้อมกับวิตามินได้ คือคนคนทำเก่งจริงๆนะคะ ในส่วนของหน้าถัดไปนะคะ ก็เป็นการค่ะเชิญเลยค่ะ
เออขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเออ ถ้าสมมติว่าในของแบรนด์อื่นเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่มีโซเดียมนั่นหมายความว่าถ้ากินเอ่อคลอโรฟิลล์ของแบรนด์อื่นมันสามารถไปตกค้างที่ตับได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตกค้างค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ละลาย ถ้าหากว่าเอาสันนิษฐานเลยนะคะว่าถ้าละลายได้คุณต้องทานไขมันลงไป แล้วไขมันยิ่งทานเข้าไปยิ่งทานเข้าไปต้องปริมาณเยอะขนาดไหนล่ะ มันถึงจะไปละลายน้ำเจ้าคลอโรฟิลล์ทั่วไปที่ทานกันเป็นแก้วๆทานกันเป็นลิตรๆถูกไหมคะ ดังนั้นเขาจะได้ไขมันควบคู่กันไป ด้วยแล้วพร้อมกับการดูดซึมคลอโรฟิลเพียงแค่เล็กน้อยเข้าสู่ร่างกายเท่านั้นเอง นี่เป็นจุดแตกต่างนะคะ รวมถึงพืชผักที่เราทานกันทุกวันนี้ด้วยก็เหมือนกัน ผักทั่วไปก็เป็นความเก่งอีกเหมือนกันของบรรพบุรุษของเราค่ะ ว่าทำไมเมนูผักสังเกตนะคะ ผัดผัก ทำไมต้องเป็นผัดผัก ทำไมผัดผักต้องใส่น้ำมันนะคะ เป็นสิ่งเป็นสาเหตุมาจากสิ่งนี้นั่นเองค่ะ คือเขาจะใช้น้ำมันเนี่ยเพื่อที่จะละลายเอาพวกสารอาหาร
ฉันว่าจะไปส่งโปรจีนาย ยังอีกสักหน่อยก็ได้
พวกคลอโรฟิลหรือว่าเป็นวิตามินที่ที่มีประโยชน์แต่ว่าการผัดผักเนี้ยสารอาหารคลอโรฟิลมันสูญสลายไปกับความร้อนซะเยอะแล้วล่ะ
อีกสักครึ่งชั่วโมง ไม่ยาก
ดังนั้นมันก็ได้มาแค่นิดเดียวอะค่ะ ก็ถือว่าร่างกายได้ประโยชน์ไหมได้ แต่ได้น้อยมากนะคะ ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะสำหรับสไลด์นี้เรามาดูความแตกต่างของเม็ดเลือดกับความแตกต่างของคลอโรฟิลของเรานะคะว่ามันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันตรงไหน แล้วทำไมมันถึงดักจับเอาพวกออกซิเจนได้เหมือนกันเลย จุดแตกต่างอยู่ที่โครงสร้างตรงกลางนะคะ ตัวคลอโรฟิลอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ตรงกลางเป็น เอ็ม จี เอ็ม จี คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแมกนีเซียมนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะเป็น เอฟ อี เอฟ อี ก็คือธาตุเหล็กนั่นเองเป็นโครงสร้างหนึ่งของเม็ดเลือดที่เรียกว่าฮีมนะคะ ก็อาจจะลึกเกินไปเอาแค่เอาแค่ง่ายๆค่ะว่าตรงกลางมันต่างกัน เจ้าคลอโรฟิลมันเป็นแมกนีเซียมมันเลยทำให้ในส่วนพืชเนี่ยเป็นสีเขียว แต่ถ้าในส่วนของเม็ดเลือดแดงเนี่ยตรงกลางมันเป็นเหล็ก มันก็เลยทำให้เลือดเราเป็นสีแดงนะคะ ก็เป็นเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ส่วนด้านนู้นจะเป็นโครงสร้างค่ะ เรามาดูกันว่าโครงสร้างเอ๊ะรูปร่างอาจจะ
ไม่มีที่เขา
ดูคล้ายกันแต่บอกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นเหมือนกันเลยแล้วทำไมมันทำงานเหมือนกันได้ยังไงตรงอ่าอันแรกอะค่ะ
อะไรที่กด ชี้เป็นไฟให้เขาด้วย
ดูว่ามันมีตาข่ายตาข่ายอยู่ด้วย
แต่ก็ไม่กด ก็ไม่ใช่
ส่วนด้านล่างมันก็เป็นกลมๆเหมือนโดนัทนะคะ การที่มันมีตาข่ายตาข่ายอยู่ด้วยให้เราพิจารณาเพียงแค่กลมๆสีเขียวตรงกลางเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราทำการขยายภาพออกมาอีกเนี่ย เราก็จะเห็นภาพกลมๆเขียวๆตรงกลาง คล้ายคลึงกับในส่วนของเม็ดเลือดแดงของเราเหมือนกัน การที่พืชเขามีเจ้าตาข่ายตาข่ายพวกนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นใย ก็เหมือนกับที่เราทานอาหารแล้วเราเคี้ยวผักแล้วมีเส้นใยเล็กๆ ก็คือเป็นเส้นใยของพืชนั่นเอง ถ้าเปรียบเสมือนคนของคนจะมีเส้นเลือดนะคะ แต่ว่าของพืชเขาจะมีเส้นใย ซึ่งก็จะทำให้เป็นสารค้ำจุนโครงสร้างอะค่ะ ก็เลยภาพภาพนี้ก็เลยทำให้ดูแตกต่างกันนะคะสำหรับสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการสรุปให้ค่ะว่าโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินละลายน้ำได้ไม่ตกค้างและไม่ส่งผลร้ายต่อตับ
ไม่มองไม่มี
นะคะซึ่งคำพูดเหล่านี้เนี่ยเป็นคำพูดที่มาจากทฤษฎีแล้วก็มาจาก
เหมือนบ้านเราเยอะ ไปสกัดกันอะไรเงี้ย
บทความวิจัยในส่วนต่างประเทศเลยนะคะซึ่งเป็นบริษัท
เหมือนในนั้นอ่ะ ใบยะนางไหมคั้นกิน
แม่ของเรานั่นเองก็คือเป็นบริษัทที่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยส่งตรงมาจากในส่วนของทางอเมริกานะคะ ก็ มาทำการขยายความแล้วก็แปลให้ทุกท่านฟังกันนะคะ ง่ายๆ เวลาเราเอาไปพูดเราก็พูดง่ายๆเลย สารอาหารตัวนี้นะ สามารถละลายน้ำได้ไม่ตกค้างในตับด้วย ดูดซึมได้ง่ายนะคะ ก็เอาไปใช้กันได้ ส่วนประกอบสำคัญค่ะ เรามาดูแต่ละตัวเมื่อสักครู่ก็ได้มีการอธิบายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการสรุปให้ย่อๆ อยู่ในชีตสำหรับชีตอันนี้หลายๆท่านอาจจะกลับไปดูที่บ้านก็ได้นะคะ ทีนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปค่ะ ก็จะเป็นตัวมิสติก้า ถือว่าเป็นนางเอกของเราในวันนี้เลยนะคะ ตัวมิสติก้าเนี่ย
อร่อย
เป็นสารอาหารที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเองก็ได้ เกิดจากปัจจัยภายนอกก็ได้นะคะ แล้วสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญเลยก็คือทำให้ร่างกายเสื่อม เสื่อมเร็วขึ้นมากกว่าคนที่อาจจะออกกำลังกายแข็งแรงหรือว่าทานสารอาหารต่อต้านอนุมูลอิสระตรงนี้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ความชราค่ะตรงนี้ ส่วนประกอบสำคัญในภาพภาพล่างนะคะ ก็จะเป็นผลไม้เบอร์รี่ที่เป็นส่วนประกอบอยู่นั่นเอง ก็จะมีเกล็ดผลอาซายี ในส่วนของเจ้าอาซาอิเบอร์รี่ตัวนี้นะคะ มีสารอาหารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทรไซยานินค่ะ เป็นสารสีม่วงแดงที่มีคุณสมบัติเด่นที่สุดในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่าเขาเขาได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะคะ เพราะว่าเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด ใช้คำว่าในโลกนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปค่ะ เป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สาวๆหลายท่านอาจจะรู้จักกันดี เพราะว่าในแวดวงของ
อัศยี
ความสวยความงามเนี่ย เขาใช้สารอาหารตัวนี้แหละ มาช่วยในเรื่องของเสริมผิวขาวผิวสวยมันจะมีสารอาหาร
มันสารจากชาเขียวด้วยเหรอวะ มีชาเขียวด้วยเหรอ
ที่เป็นชื่อทางเคมีนะคะ
สาร
ชื่อว่าโอพีซี
สกัดจากชาเขียวด้วย
โอ พีซี
พิกา
ก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั่นเอง
สารนั้นจริงๆแล้วไม่เป็นไรเลย
มีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน ต่อไปคือสารสกัดจากชาเขียวค่ะ ชาเขียวเนี่ยเป็นศาสตร์ของคนจีนอยู่แล้ว คนจีนตื่นเช้ามาชอบทานชา ชอบทานชาเขียว เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมีประโยชน์ แล้วเรายิ่งไปสกัดเอาเฉพาะสารอาหารที่มีประโยชน์มา สารอาหารที่มีประโยชน์ในชาเขียวชื่อโพลีฟีนอลนะคะ คือในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีสารอาหารแตกต่างกันไป ชื่อโพลีฟีนอลนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเบอร์รี่ที่เป็นส่วนประกอบอีก เก้า ชนิดด้วยกัน ซึ่งอยู่ในภาพด้านล่างอยู่แล้วนะคะ หลายๆท่านคงรู้จักกันดี มีภาพไหนที่ไม่รู้จักไหมคะ ก็น่าจะรู้จักกันดี มีผลทับทิม มีองุ่นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Wolfberry อาจจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าคนจีนก็จะชื่อว่าเกากี้นะคะ เกากี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยา ในส่วนของคนจีนเขาเอามาใช้เป็นยา ลูกสีแดงๆนะคะ ลูกเล็ก ประโยชน์เยอะมากนะคะ
โอ้
ทีนี้เรามาสรุปกันค่ะ
เยอะมากใส่ถ้วยไม่ได้นะว่าใส่ถุง
เมื่อสักครู่ก็ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว
ถุงก็ยังกินได้อยู่
มิสติก้าค่ะเป็นศูนย์รวมของสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ที่คนไปปั่นก็มี อืมต้มจืดก็มาใส่
นะคะ หนึ่ง เกล็ดผลอาซาอีเบอรี่ มีสารแอนโทไซยานิน สอง สารสกัดจากชาเขียวค่ะ มีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอล สาม สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีสารที่ชื่อว่า โอ พี ซี นะคะ แล้วก็เบอร์รี่อีก เก้า ชนิดก็จะมีแอนโทไซยานินด้วยเช่นกัน ก็มีการสรุปเอาไว้ให้นะคะ ผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่จะมีสีม่วงแดง ม่วงม่วงแดงแดง ถ้าเราเห็นเปลือกผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มีม่วงม่วงแดงแดงเนี่ยค่ะ ล้วนมีสารอาหารที่สำคัญตัวนี้อยู่ด้วย ซึ่งถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ แล้วยิ่งในมิสติก้าของเราเนี่ยค่ะ มีการเอามาทั้งเป็นผง ถ้าสังเกตข้างฉลากจะสังเกตเห็นได้นะคะ ลองกลับไปสังเกตกันดูนิดนึงว่าเขาจะระบุเอาไว้ว่าลงท้ายคำว่าเข้มข้น เช่น น้ำราสเบอร์รี่แดงเข้มข้นนะคะ แล้วก็ยังมีคำว่าสกัดด้วย ก็คืออย่างเช่น Wolfberry Lyceum สกัด เข้มข้นด้วย สกัดด้วยมันต่างกันยังไงนะคะ คำว่าเข้มข้นนะคะ ก็คือการเอาผลไม้ทั้งลูก มาทำการปั่น ทำการผ่านกระบวนการของเขาอะค่ะ ให้เป็นน้ำผลไม้ข้นๆเข้มๆ แล้วก็ระเหยเอาน้ำออกส่วนหนึ่ง ทำให้ได้ทั้งน้ำ ทั้งเนื้อ ทั้งสารอาหารที่มีประโยชน์ วิตามินอะไรต่างๆที่อยู่ในผลไม้อันนั้นได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าสกัด คำว่าสกัดเนี่ยคือสกัดเอาเฉพาะสารอาหารที่สำคัญเท่านั้น อย่างเช่นสกัดเอาเฉพาะวิตามินซีออกจากเบอร์รี่ ผลหนึ่งออกจากบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แต่วิตามินซีมานะคะ ซึ่งถือว่าสำคัญมาก แล้วก็มีทั้งคำว่าเป็นผงด้วย บลูเบอร์รี่ผงก็มี คำว่าเป็นผงก็จะเป็นลักษณะการนำเอาผลบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มาผ่านกระบวนการทำแห้ง ทำแห้งแล้วก็สกัดเป็นผงนะคะ ซึ่งกระบวนการเนี่ยสำหรับการผลิตเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้งการทำแห้งทำผงรวมถึงกระบวนการที่เรียกว่า freeze dry ก็คือเขาเรียกว่าภาษาทางนักวิชาการหน่อย เขาจะเรียกว่าการระเหิดแห้งนะคะ ก็คือการนำเอาพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยค่ะมาทำเย็นแช่เย็น freeze ให้แข็งให้แข็งอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็เอาน้ำออกนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สารอาหารที่มีประโยชน์ มันดีกว่าพวกระเหย คำว่าระเหิดกับระเหยไม่เหมือนกันนะคะ ระเหยแห้งเนี่ยคือการทำพวกนมผงค่ะ อย่างเช่นกระบวนการพวกทำนมผงเนี่ย เขาจะใช้ความร้อนเพื่อการไล่เอาน้ำออก
เรียนรู้มาก
ยิ่งความร้อนสูงมากน้ำมันก็จะเกิดการระเหยออกจากนม
ให้มันรู้ ไปเรียน
นมก็จะกลายเป็นผงถูกไหมคะ แล้วยิ่งเวลาที่มันเป็นผงเนี่ย แต่วิตามินมันสูญเสียไปกับความร้อน เวลาเราให้ความร้อนเกินร้อยองศา วิตามินไปแล้วค่ะ ระเหยตามไปด้วย ยิ่งวิตามินซีเนี่ยไปไวก่อนเพื่อนเลยนะคะ แต่ถ้าการระเหิด ระเหิดจะใช้ความเย็นค่ะ ใช้การฟรีซ การใช้ความเย็นไม่ทำลายคุณค่าของสารอาหารนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้แน่นอนว่าคุณค่าสารอาหารอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ สามตัว วี สาม ที่หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ เราสุขภาพดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ป่วยนี่ เราตรวจสุขภาพประจำปีก็ผลก็ปกติแล้วทำไมเราถึงจะต้องจำเป็นไหมที่จะต้องทานอาหารเสริม จำเป็นไหมที่จะต้องทาน วี สาม คือตรงนี้เป็นชุดเบสิกที่สุดเลยนะคะ การที่มีโปรอาร์จีไนน์ เพราะว่าโปรอาร์จีไนน์ Plus เป็นเสมือนใบเบิก